คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukGaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คและก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ Abyss พิสดารนะครับ โดยซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็น ID ผมเองตลอดนะ ก็คือจะใช้การทำการลง Abyss ชั้น 12 ดาวครบ โดยจัดทีมเพียงแค่ห้องละ 2 ตัวนะครับ อย่างรอบนี้ผมใช้จงลี่กับเซลที่ห้องบน และใช้ chongyun ที่เลเวลแค่ 73 กับ Bennett ที่ห้องล่างนะครับ จริงๆที่ผมมาทำแบบนี้ EP แรกมันมีเหตุผลมาจากตอนผมจัด tier list Abyss ในพอดแคสต์ล่าสุดนะครับ ผมอยากให้ chongyun ในอยู่ tier A แต่ว่าไม่มีใครยอมให้ผมเอา chongyun ขึ้นไปอยู่ tier A เลยอย่างตัวอื่นเนี่ย ทุกคนยังพอเห็นด้วยเมื่อผมอธิบายเหตุผลนะครับ แต่กับ chongyun น่ะไม่มีใครเห็นภาพเลยว่าเมื่อ chongyun อยู่กับ Bennett มันนรกแตกขนาดไหน ก็เลยอ่ะงั้นผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันครับ ผมก็เลยปั้น chongyun ผมจากเลเวลน่าจะ 40 มั้ง แล้วกด Fragile Resin ไป 20 กว่าอันนะฮะ เพื่อปั้น chongyun ที่เลเวล 70/80 ก็คือ 73 นี่แหละ แล้วก็อัพ talent ulti ขึ้นมาเลเวล 8 นะครับ แล้วก็มาคู่กับ Bennett นะ เพื่อมาลงให้ดูว่ามันจบอาบิสดาวครบได้จริงๆนะ ขนาดไปคู่กับแค่ Bennett 2 คน แล้วห้องบนใช้แค่จงลี่กับเซียวนะครับ ฉะนั้นอย่าไปด้อยค่า chongyun เลย มันยังมีประโยชน์ของมันอยู่เพียงแต่ว่า setup มันค่อนข้างจะบังคับนะครับ ทีนี้อธิบายก่อนนะครับ gameplay ที่ผมมาโชว์ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ gameplay ที่เล่น take เดียวผ่านนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยแล้วกันครับ อันนี้คือรูปเวลาที่ผมจบนะครับผมเล่นชั้น 1 ชั้น 2 เสร็จแล้ว ทีเนี้ยพอไปถึงชั้น 3 ผมไม่สามารถผ่านได้ครับ เพราะว่าตอนชั้น 2 เนี่ยผมเลือก buff เป็น ATK ตอนผมเลือก buff เป็น EM เนี่ยมันมีปัญหาฮะ บวกกับผมไม่ได้เก็บ Energy ไปห้อง 3 ผมไม่ได้ทำการ reset ซ้ำครับ แล้วก็กลับมาเก็บห้อง 3 ใหม่โดยเลือก buff ที่ห้อง 2 ใหม่ครับ เปลี่ยน buff นั่นแหละพูดง่ายๆ และหลังจากนั้นเนี่ยพอมาถึงห้อง 3 ปุ๊บผมมี Energy มาเรียบร้อยแล้วผมสามารถประหยัดเวลาใน phase เซลไปได้ประมาณ 5 วินาทีครับ แล้วก็ตีล่างเนี่ยพอมี buff EM เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ต่างคนต่างมาถึงมี ulti ใช้เลยเนี่ยผมทำเวลาได้เร็วขึ้นต่อให้ RNG บอสมันจะทุเรศมากก็เถอะแล้วก็สามารถจบดาวครบได้นะครับ ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ take เดียวผ่านนะครับทุกคนมันมีเวลาขึ้นอยู่ในรูปคุณคงเห็นแล้วเนาะโอเคปิดรูปได้ ฉะนั้นเข้าใจด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยทำมาเพื่อความสนุกและความเมามันล้วนๆแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวละครให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ timestamp ไว้ให้ด้วยนะ จะเริ่มที่อุปกรณ์สวมใส่ก่อนแล้วก็ไปอธิบายขั้นตอนการเล่นใน Abyss ครับพร้อมแล้วไปเลยอ่ะดูจงลี่ผมก่อนครับจงลี่เนี่ยเดิมผมจะใช้ส่วนหัวเป็น HP นะครับอันนี้ผมมีการปรับเปลี่ยนเนาะก็คือจงลี่ผมใช้หอกเป็น Favonius Lance เพื่อช่วย Regen Energy ให้กับพี่เซียวนะครับผม Artifacts จงลี่ผมก็นี่แหละ 2 ดิน 2 Noblesse นะครับ ส่วนหัวผมเปลี่ยนเป็น Crit Damage จริงๆ ปกติส่วนหัวผมใส่เป็น HP ชิ้นนี้นะฮะ แต่ว่าเนื่องด้วยตอนนี้โล่มันหนาพอแล้วแหละ ผมต้องการ damage เพิ่มไม่งั้นผมจะไม่ทัน ผมก็เลยใส่ Crit Damage เข้ามาแทนนะครับจงลี่ผม C0 นะครับผม Talent ผมอัพ 699 นะครับผม ต่อไปพี่เซียวนะครับ พี่เซียวผม Attack อยู่ที่ 2,511 นะครับผม Crit Rate 86 Crit Damage 180 นะครับ Recharge เท่ากับ 0 ถ้วยลมนะครับผมหอกใช้เป็น Primordial Jade Wing Spear ขัดหนึ่งนะครับ ตัวเซียวเองเนี่ยก็ C0 นะครับผม Talent ก็ 10 6 9 เพราะไอ้ skill E มันไม่ได้ใช้ไงผมก็เลยอัพแค่นี้นะฮะ ส่วน Artifacts ผมใส่เป็น 2 ลม 2 Gladiators ครับ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยจริง ๆ มันมีอีกชิ้นหนึ่งที่แรงกว่านะครับ จะไม่ใช่ชิ้นนี้นะฮะ มันจะเป็นชิ้นนี่ครับ ชิ้นนี้จะแรงกว่าชิ้นนี้นะครับผม เพราะว่ามันมี attack เปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากนะครับ แต่ด้วยความที่ buff Abyss ตอนนี้มันแจก attack เปอร์เซ็นต์ให้ผมต่อ ฉะนั้นผมไม่เลือกชิ้นนี้แทน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเราสะสม stack buff ไปเนี่ย เราได้ buff จากการกด ulti ของจงลี่กับเซียวมา 2 ตัวปุ๊บ เราจะได้ attack เพิ่มขึ้นมา สุดท้ายแล้ว critical damage มันจะแรงกว่านะครับ ผมก็เลยใส่ดอกไม้เป็นดอกไม้ crit damage แทนที่จะเป็นดอกไม้ attack เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าไม่มี buff Abyss รอบนี้ นาฬิกา เอ้ยไม่นาฬิกา ดอกไม้ชิ้นนี้แรงกว่านะครับผม เราไป chongyun ครับ ผมใช้ Wolf Brimstone ขัด 2 นะครับ จริงๆ ผมมีอีกเล่มหนึ่งนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ขัดนะ ก็ผมกะเก็บไว้เผื่ออนาคตมีตัวจะใช้นะพอดีผมได้มา 3 เล่มก็เลยขัดไปเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ attribute ที่ผมทำได้นะครับ attack 2,000 นะครับผมมี crit rate อยู่ที่ 57.9 และ crit damage 130 นะครับ energy recharge มีอยู่ที่ 180 ผมใส่ recharge เยอะมากนะครับ ถ้าผมไม่ใส่ recharge ผมจะไม่มี ulti ใช้ เพราะอย่าลืมผมเล่นแค่ 2 ตัวนะครับ ฉะนั้นผมต้องมี recharge เยอะ artifacts ไม่ดีนะครับ เป็นแค่ Gladiator กับ Blizzard Strayer จริงๆ คุณต้องใส่ 2 Noblesse กับ 2 Blizzard Strayer นะครับ เพราะ chongyun เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะ และคุณต้องมี EM ด้วยนะครับ อย่างของผมเนี่ยมี EM โอเคและประมาณ 150 200กำลังดี สามารถซัดไปได้ถึงเกือบ 300 เลยนะครับ เพราะว่าเราเล่นคู่กับ Bennett นะครับ ส่วน Talent skill E ผมอยู่ที่เลเวล8นะครับผม แล้วก็ skill ulti อยู่ที่ เอ้ยถูกแล้วเลเวล11 นะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆผมอัพแค่ 5 นั่นแหละ คือของผมไม่พอนะ แล้วก็อันเนี้ยผมก็อัพที่เลเวล8นะครับผม และตัวสุดท้ายน้อง Bennett นะครับ Bennett ผม ถ้าแต่ทำให้ที่ 44.59 Crit Damage 175 Recharge 193 นะครับ EM ผมต่ำแบบทุเรศเลยนะครับ จริงๆ Bennett ผมควรมี EM ประมาณ 200 บวกนะครับ เพราะว่าผมเล่น melt ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นมันจะแรงกว่าแน่นอนถ้าเกิดคุณมี EM นะครับ แต่ผมไม่มีของนะครับ ย้ำของแต่ละตัวที่ผมใส่มาเนี่ยไม่นับเซียว เฮียทั้งนั้นครับ ขนาด chongyun ผมอะยังถ้วย Energy Recharge 20%เลยคุณ ของผมไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยนะครับ มันอยู่ที่การจัดทีมแล้วก็การ set up นะ แต่ Bennett เนี่ย ดาบผมไม่ใช้ดาบม่วงเลยครับ ทั้งที่ผมมีนี่นะ Submit Shaper แต่ผมไม่ใช้นะ ผมใช้ดาบม่วงลงนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นในคลิปว่าผมใช้ดาบม่วงลง ดาบม่วงก็ damage พอแล้วครับ Artifact ผมใส่เป็น4ไฟ จริงๆนาฬิกาคุณควรใส่เป็น EM นะครับ อย่ามาใส่ Attack แบบผมนะผมไม่มีนาฬิกา EM ที่เป็นเซตไฟเลยนะครับ พูดง่ายคือของผมไม่มี เพราะผมปั้นหลายตัวนะครับ ฉะนั้นคุณสามารถแรงกว่า Bennett ผมได้ และ Bennett ผมยังดอกไม้ม่วงอยู่เลยครับที่ลงอ่ะ นะเชื่อผมคุณไปได้ไกลกว่าผมแน่นอนนะครับผมและผมใช้แค่ดาบม่วงที่เป็นดาบม่วง4ดาวด้วย ไม่ใช่ดาบม่วง5ดาวนะ talent ผมอยู่ที่5 11 12 ซึ่งอันนี้แค่ 8 นะครับ อันนี้ 9 อันนี้ 5 นะครับ ตอนนั้นไม่ได้อัพเพราะว่าของไม่พอนะครับ ผมก็ไปแค่นี้แหละ จริงๆ ผมจะอัพ normal ไว้ 1 หมดเลยนะ แต่ว่า อัพขึ้นมาหน่อยนึงละกัน ผมกลัวตีเองไม่ผ่านนะฮะ อ่ะ buff แรกผมเลือกเป็น Elemental Burst 20% นะครับผมมาถึงผมมากด E กด Q นะครับ ผมกระโดดเพื่อ cancel animation จงลี่นะครับ แล้วก็เซียวกด E 2 ทีก่อนแล้วค่อยกด ulti นะครับผมเวลากระโดดทุ่มพยายามโฟกัสที่ตัวที่เป็นตัวตีไกลนะครับ เดี๋ยวตัวตีใกล้มันเดินตามมาหาคุณเองครับผมคุณก็ตีที่ตัวตีไกลอย่างเดียวเลย อย่างที่คุณเห็นนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาตัวตีใกล้มันตามคุณมาเองครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเดี๋ยวมันก็ตายหมดครับ พอคุณจบ phase แรกเรียบร้อยทำซ้ำเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ อ่ะจงลี่ EQ แม่กระโดด cancel animation แล้วก็ตุ้มเป็น Coco Crunch แล้วก็ EQ นะครับผมทุ่มไป อันนี้ไม่ต้องซีเรียสแล้วครับ ทุ่มอยู่ที่เดิมได้เลยครับ อาจจะเคลื่อนที่นิดหน่อยดูว่ามอนตัวไหนมันกระเด็นหลุดไป ผมหมุนกล้องรอบตัวเพื่อเช็คว่ามีตัวไหนหลุด position บ้างจะได้เลือกถูกว่าต่อไปจะทุ่มไปทางไหนนะครับ ไม่มีอะไรฮะ ต่อไป phase นี้คุณต้องทำเวลานะครับ มาถึง chongyun รีบกด E แล้ว Bennett กด ulti ทันทีเลยนะ เนี่ยปึ๊บ Bennett กด ulti ทันทีแล้ว E ซ้ำไม่งั้นจะไม่ทันนะครับ แล้วคุณสามารถกด iframe ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแมะแบบนี้ อันนี้ผมกดช้าไปนิดนึงนะ และ Bennett ตอนสลับตัวมาทันทีอย่าเพิ่งกด E เลยนะครับ ให้ฟันธรรมดา 2 ทีก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่ติดผลของตัว chongyun นะครับผม แล้วก็ตัว Bennett เองมันก็จะไม่ได้ผลด้วยนะ ไอผลจาก ulti Bennett เราต้องยืนใน field มาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ตีตีไปเรื่อยครับตีตี E E ตีตี E E ไปนะครับ พยายามโฟกัสที่ Specter ด้วยเพราะไอเนี่ยตัวแสบเลยนะครับ ไม่งั้นคุณชาตินี้ไม่จบไม่สิ้นกันสักที เดี๋ยว phase ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น phase ที่มันแปลงร่างเนี่ยนะครับ ทีเนี้ยเราจะต้องไปเหยียบลมเพื่อบินขึ้นไปแล้วไปฟันโดนหัวมอน แต่ความน่ารำคาญของเกมคือ ถ้าคุณเสียบโดนมอนดูนะ เห็นไหมโดนมอนนะ แต่ตัวคุณไปชนมอน มันจะผลักเราออกสุดท้ายดาบที่ไม่โดนมอนครับ สรุปคือมอนก็จะไม่ล้มนั่นเองครับ แล้วผมก็เนี่ย กาวเลย ผมก็ช่างแม่ง ผมก็ยืนตีมาเลยแล้วกันครับ เพราะว่าตี้เนี้ยประสิทธิภาพ damage มันสูงพออยู่แล้ว ฉะนั้นผมไม่ต้องไปซีเรียสครับ ผมก็เล่นไปแบบนี้ได้เลย มันทันอยู่ เดี๋ยวคุณรอดูแล้วกันว่ามันทันจริงๆ ต่อให้จะเสียเวลา phase นั้นไปฟรีๆก็ตามนะครับ แล้วก็ตีตีไป ตีตีไป เดี๋ยวมันก็ตายครับ ผมวิ่งมาแตะของ skill E chongyun นะ เพื่อให้ผมยังได้ buff อยู่นะครับ อันนี้ก็เปรี้ยงตายไปเลย ulti เห็นไหมเมล3ที100,000ตายไปแล้ว มันเล่นง่ายครับมันเล่นง่ายแล้วอย่าลืมนะ ulti chongyun นะมันเคลียร์ gauge ที่เป็น gauge ดินของ monster ดีมากตอนนี้คุณพยายาม วิ่งวิ่งไป EE ไปตลอดตลอดนะครับเดี๋ยวคุณรอดูกด ulti chongyun นะว่ามันเคลียร์ gauge เร็วขนาดไหนแต่ตอนนี้ผมโดน specter มันตีเนี่ยดูนะแปรบเห็นไหมครับหายไปประมาณ1ใน4เลยนะครับพอกด ulti chongyun ทีเดียวถ้าอยู่นอก world อยู่ใน world นอก Abyss เนี่ยมันจะเคลียร์เร็วกว่านี้นะครับใน Abyss มันจะแข็งกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ chongyun ไม่มีอะไร วิธีการก็อย่าลืมทำเนี่ยปรับเห็นไหมอีก100,000แล้ว melt 3ทีเมื่อกี้เห็นใช่ไหมเนี่ยและไอ้พวก specter น่ารำคาญแค่ไหน skill E chongyun แม่งแวนออกข้างปุ๊บไม่โดนเลยกาวทันทีนะครับมันก็อย่างนี้แหละเกมมันดีไซน์หลังๆมาทำให้ monster มันปอดแหกนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเนี่ย chongyun ผมวนมาที100,000มาที100,000เห็นใช่ไหม บอกแล้ว chongyun มันไม่กากครับ ต่อไปห้องนี้ผมเลือก buff เป็น Attack 40% นะครับเพราะว่าผมลองดูแล้วครับเวลาผมไม่ทันครับ damage ผมไม่พอครับด้วยความที่อย่างที่ผมบอกแล้วของผมไม่ได้มีขนาดนั้นผมก็เลยเลือก buff เป็นเอา Attack ซึ่งมันไม่ส่งผลกับห้องหน้านะครับตอนมากุคุณดูเวลาได้นะให้คุณกด ulti จงลี่ตอนประมาณ51นะครับมันจะโดน 100% ทีนี้เซียว combo ที่แรงที่สุดก็คือทุ่มโจมตีต่ำให้โดน2ฮิตแล้วก็ชาร์จโจมตีนะครับแบบนี้คุณเห็นผมสแปมทำอยู่เห็นนะ ทำแบบนี้ DPS จะสูงกว่าการทุ่มต่ำรัวๆนะครับแต่ว่ามันทำได้แค่กับมอนเดี่ยวนะคุณสามารถกระโดดหลบท่าของมากุแบบนี้ได้นะเป็นเหตุผลให้เซียวมาเล่นห้องนี้ดีมากๆแบบ easy game easy life นะครับแล้วก็อย่าลืมเอา chongyun เอ้ยไม่ใช่เอา chongyun <laughs> เอาเซียวมาเก็บ ulti ด้วยนะครับเพราะว่าจงลี่ผมมาใส่หอก Favonius Lance มานะฉะนั้นผมก็จะพอ regen energy ให้ตัวเองได้บ้างนะครับ ผมสลับตัวจงลี่มาเพราะว่าผมต้องการให้ชีวิตผมปลอดภัยนะครับ พูดง่ายคือผมกลัวตายเลยแหละไม่มีอะไรหรอกนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ Favonius Lance ผมมันขัดสูงครับผมจะสามารถ regen ได้บ่อยนะครับประมาณ 6-7 วิผมจะสามารถใช้แบบนี้ได้ทีหนึ่งนะครับแล้วผมก็กด ulti ไป จำที่ผมเคยบอกได้ใช่ไหมว่าโล่จงลี่ตอนคุณกดอ่ะมันจะพังอันเก่าทิ้งก่อนแล้วถึงเสกอันใหม่ขึ้นมาเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับคือจังหวะที่โล่ใหม่กำลังขึ้น damage มอนเข้ามาพอดีโล่ไม่ได้แตกนะครับเราเคลียร์โล่เก่าเราออกนะครับผมเพราะจงลี่โล่ผมอ่ะสามารถกัน damage hit นั้นได้นะครับ นะ เป็นตัวอย่างที่ดีก็เอาไปว่าดูแล้วก็รู้ไว้แล้วกันว่าช่วงที่จงลี่กด E ค้างมันจะพังโล่เก่าตัวเองทิ้งก่อนครับหลังจากนั้นนะมันถึงจะเรียกโล่ใหม่ขึ้นมา ทีนี้ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เร่งอะไรแล้วผมก็นั่งเก็บ energy เก็บอะไรไปแต่เวลามันทันแล้วนะแต่ถ้าผมไม่เอา attack เปอร์เซ็นต์มาผมไม่ทันนะครับห้องเนี้ย ต่อไปห้อง2 trick สำคัญเลยคือคุณต้องผลักซีซินเมดน้ำแข็งไปก่อนเอาอย่าลืมมา chongyun ไม่เก็บ energy ด้วยนะผลักมา2ทีครับด้วยการสแปมชาร์จโจมตีจาก Bennett นะครับแล้วคุณกระโดดไปด้วยในทิศทางเดียวกันนะครับฉะนั้นคุณจะไม่ต้อง dash ตามนะครับประหยัด stamina chongyun ก่อนรับ Energy นะครับ Bennett กด ulti melt เสร็จสลับ chongyun มา melt ต่อแต่ต้องรอ Bennett กด E ก่อนนะครับแบบนี้ประ เห็นนะ แต่ตัวนี้มันจะโดนไม่แรงนะครับ เพราะว่าตัวซิซิเมตน้ำแข็งมันเป็นตัวน้ำแข็งไง มันจะโดน damage น้ำแข็งไม่แรงนะครับ แต่บอกว่ามันได้อยู่นะครับผม ตอนนี้เราเอามา proc buff ของตัว chongyun นะครับ แล้วเราก็ proc ให้ติดก่อน แล้วค่อยกด ulti เพื่อให้ติด melt 30,000เมื่อกี้ไม่ติด cri นะครับ ถ้าติด cri ของ Bennett เมื่อกี้จะเป็น 70,000นะครับ วันนี้กด ulti chongyun ได้เลย เปรี้ยง แล้วก็ซัดไปตีไปเรื่อยๆนะครับผม มัน ไม่มีอะไรแล้วครับ ช่วงนี้เราก็ตีไปเรื่อยรอแค่เวลาว่าเราจะได้เล่นเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ แล้วเรากด ulti chongyun ปรับ เห็นไหม แรงจะตาย chongyun ทำไมไม่เล่น บอกแล้วให้ chongyun ขึ้นมา tier A เถอะ อย่าไปไว้ tier B เลย เพียงแต่ว่าวิธีการเล่นมันค่อนข้างจะ fix ตายตัวไปหน่อย อาจจะไม่ชอบกันอะไรแบบเนี้ย ไอห้องนี้เนี่ยผมเอาเป็น Burst กับ Elemental Skill ลด cooldown นะครับ เพราะว่า Bennett กับ chongyun จะเก่งขึ้นเยอะมากๆถ้าเราได้ buff นั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้ผม reset มาแล้วนะ ถ้าคุณเห็นในเวลาที่ผมดูในโฮโนยแลบนะ คุณจะเห็นว่าเวลามันต่างกันชั่วโมงหนึ่งเพราะผมไปลื้อมานะครับ ไปลื้อมาคุณจะเห็นเลือดจงลี่ผมเหลือแค่นี้เพราะผมไปลื้อมานะ เพราะว่าผมต้องใช้ buff EM ในห้องนี้ครับ ถ้าผมไม่ใช้ buff EM ในห้องนี้ผมไม่ผ่านนะครับ ผมก็เลยไปลื้อมานะ ฉะนั้นอย่างที่บอกมันไม่ใช่ take เดียวนะครับทุกคน อ่ะตายเปะ เดี๋ยวคุณรอดูเมื่อ คุณสามารถกด skill E Bennett ได้ถี่ขึ้นอาการมันจะเป็นยังไง จัดไป EQ เหมือนเดิมครับ E Q E ulti แมป ซัดเลยครับ เป็นไง ยังมัน มันมาก แปะ ปับปับแปะ ผมวิ่งกลับเข้ามาเข้า gauge นะ อันนี้ผมจะเอา E เฉยๆเพื่อจะ ulti นะครับ แปะ ตามนั้น E ต่อแล้วก็ตี ulti ปรับ เมื่อกี้คือมอน iframe เรานะครับ จริงๆ มันไม่ได้ iframe หรอก คือ hitbox มอนมันกวนส้นตีนคุณเห็นใช่ไหม แล้วกด ulti ใส่มันเต็มหน้าเลยนะครับ แต่ไม่โดนมอนนะครับ ฉะนั้นมอนห้องนี้ตอนคุณแปะสถานะ คุณต้องดูดีๆนะ ถ้าคุณแปะแล้วคุณดูไม่ดีจบเลยนะ อดนะครับ กาวแบบที่ผมกาวเมื่อกี้นะครับ มันเป็นเรื่องน่ารำคาญนะครับ ซึ่งมันก็มีแค่เฉพาะใน Abyss อะข้างนอก hitbox มันไม่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน ฉะนั้นให้รู้ไว้ว่ามันเป็นแค่เฉพาะ Abyss นะไอเรื่องทุเรศทุเรศแบบเนี้ย เพราะว่า Abyss อะมันเหมือนคนละโลกอะครับ คุณจะ mechanic อะไรที่อยู่ข้างนอกอะพอมาเป็น Abyss มันเปลี่ยนยับแม่ยับหมดนะครับ ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ฮะ ข้างนอกไม่เป็นข้างในเป็นทุกอย่างที่เป็นได้เลยทุเรศจริง ผมกด E ก่อนเพื่อเอา buff นะครับผม แล้วก็ทำให้ตัว chongyun ผมอะไม่ต้องเสียเวลายืนรอรับ Energy นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ damage สูงสุดคุณต้องกด ulti ก่อนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรอแบบรอไม่ได้เรื่องเวลาแบบผมคุณถึงทำแบบนี้นะ ถ้าเกิดคุณกด E ก่อนมันจะทำให้ตัวดาบ chongyun มันติด melt แค่ฮิตเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกด ulti เลยจะติด melt ได้3ฮิตส่วนในฮิตที่ 4 ที่มาจาก Constellation 6 อันนั้นไม่ติด melt นะครับ มันจะไม่ทันกันนะครับผม แต่ 3 ฮิตแรกจะติด melt ได้แน่นอน แต่ห้ามกด E ก่อน Q แบบผม ผมกดเพื่อประหยัดเวลานะครับ ผมลองคำนวณแล้วตัวของผมเองเนี่ย ถ้ามันติด melt แบบเต็ม 3 ฮิตเนี่ย ผมไม่ได้ damage เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 30,000 ครับ ซึ่งมันเทียบเท่ากับ Bennett กด E แค่ครึ่งทีอ่ะ ไม่ใช่ทีเดียวนะ แค่ครึ่งที ฉะนั้นมันไม่คุ้มค่าเท่านะครับ ผมก็เลยทำแบบนี้นะ จริงๆ ผมไม่ต้องจบเร็วมากเลยนะครับ แต่คุณจะเห็นว่าผมแปะน้ำแข็งใส่มอนไม่ติดเลยนะครับ เพราะตีมอนไม่โดนครับ เพราะความทุเรศของมอนนั่นแหละ และเดี๋ยวมันก็จะใช้ท่านี้รัวๆเลย เดี๋ยวคุณรอดู ดีนะที่ผมไปเอา buff EM มา ถ้าผมไม่เอา buff EM มาผมว่ากาวเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวมันจะบิน มันจะเปลี่ยนท่า มันจะอะไรของมันอีกแล้ว ไม่รู้มันรีท่าอะไรของมันมาแบบกวนประสาทมากนะครับ เนี่ยกดเตะแปบไม่โดนนะครับ บินอีกแล้ว เห็นไหม ถ้าเกิดคุณมาเจอสภาพแบบผมอะโอ้ผมรับรองคุณหัวร้อนแน่นอนอะแบบหัวร้อนจริงอะครับ โอเคก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง melt ซ้ำให้ตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะ คือการ melt ulti ของตัว chongyun เนี่ย มันก็นับเกจของไฟของ monster ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณเอา Bennett กด ulti หรือกด E ใส่มอนไปแล้วนะฮะ คุณทำการเอา chongyun มากด ulti เลยเนี่ย มันจะติด melt ได้จากดาบ3เล่มของ chongyun เลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณกด E ก่อน มันจะติดแค่ดาบแรกครับ อีก 2 ดาบหลังน่ะ มันจะไม่ติดครับ ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ damage สูงสุด คุณอยากทำ damage showcase คุณควรกด ulti ก่อนแล้วค่อย E ครับ แต่กรณีผมต้องการเร่งให้เร็วที่สุด ผมถึงกด E ก่อนครับ เพื่อที่ตอนระหว่างแอนิเมชัน ulti ของ chongyun นะฮะ ไอ particle น้ำแข็งจะลอยเข้าตัวผมมาเลย และผมจะไม่เสียเวลาครับ ผมไม่สามารถสลับไปสลับมารัวๆได้เพราะอย่างที่บอกครับ ผมเล่นเป็น Time Attack และผมมีตัวละครให้เล่นแค่ 2 ตัวทางเลือกผมไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นผมเลยใช้ E ก่อน Q เพื่อเร่งเอา Energy นะครับ แล้วก็ chongyun คุณไม่จำเป็นต้องมี ER 180 แบบผมนะ นี่ผมเล่นกันแค่ 2 ตัวนะครับ มันเลยต้องใช้ 180 จริง ๆ chonyun น่ะใช้สัก 130อ่ะมี ulti ใช้ทุกครั้งที่ cooldown มาเลยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง เอาไปเล่นกับตี้อื่นได้นะครับ เช่นคุณเอาไปเล่นกับอายากะ ถ้าคุณมี C2 อายากะคุณจะกด E และ Q ได้เร็วขึ้น 15%ซึ่งผลก็เท่ากับการเพิ่ม damage ของ skill E กับ ulti ของอายากะ 15%ครับ เพราะคุณกดได้เร็วขึ้นไง ไม่ติด cooldown เข้าใจใช่ไหม แล้วก็ได้ Attack Speed 8%ครับ และนอกจากนี้คือถ้าเกิดคุณเล่นกับอายากะ คุณมีตัวช่วย regen อย่างตัว chongyun แล้วเนี่ย แล้วคุณได้ buff 2น้ำแข็งแล้วใช่ไหมครับ อีกสล็อตหนึ่งคุณใส่น้ำหรือลมแล้วแต่คุณนะ แล้วก็คุณก็ใส่ Bennett มาอีกตัวหนึ่งได้ครับ โดย Bennett สามารถแปะไฟได้ถูกไหม setup แรกๆ ง่ายๆที่สุดเลยคือมาถึงคุณเอา Bennett กด ulti ครับ คุณสลับ chongyun มากด ulti ครับ เสร็จคุณเอา chongyun กด E ต่อหลังจาก ulti ได้เลยทันทีครับ แล้วคุณสลับอายากะมารับ Energy แล้วกด E กด Q ทำให้ EQ ของอายากะคุณลด cooldown ลงไปด้วยครับ และ chongyun คุณก็มาทำ damage ได้อีก100,000จากการ Reverse Melt ใส่ monster ครับ ฉะนั้น chongyun กับอายากะเล่นคู่กันไม่ได้ทุเรศเลยนะครับ อย่าไปมองว่าจะต้องเป็น diona เท่านั้น chongyun ก็เล่นได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจัด set up ทีมได้หรือเปล่า คุณเข้าใจเรื่องการ set up ทีมหรือเปล่า หากคุณเข้าใจแล้วผมอธิบายแล้วลองไปทำตามดูสิครับ เชื่อผมผมลง Abyss มาหลายร้อย ID แล้วครับ ทีนี้สำหรับคนที่อยู่ใน Discord ผมหรือกำลังจะเข้า Discord ผมสามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมปกติแล้วผมจะมีช่วยลง Abyss ร่างมืดให้กับเพื่อนๆใน Discord ฟรีนะ ไม่ได้คิดค่าเสียหายแต่ว่าคุณจะต้องลงคิวให้ทัน ซึ่งในตอนลงคิวมันจะแย่งกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเปิดซุ้มหมอดูก็คือจะช่วยดูของของคนนะครับก็จะเปิดแล้วก็ให้ลงคิวเหมือนกันนั่นแหละแต่ซุ้มหมอดูเนี่ยคิวมันจะล้นมากผมดูทันแค่ประมาณวันละ20กว่าคิวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือเป็นพอดแคสต์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเกมเกนชินนะครับผมไอ้พวกเรื่องของตัวละคร mechanic เกมต่างๆ นานาแต่เรื่องที่เป็นเกี่ยวกับดราม่าประเภทที่แบบเกมครบรอบ1ปี ซึ่งเป็นดราม่าที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยผมจะไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าพูดตรงๆเลยนะครับผมมีประสบการณ์เล่นเกมแนวเนี้ยไม่มากครับ ผมออกมาพูดเนี่ยความคิดเห็นผมมันไม่มีทางดีหรอกครับเพราะผมไม่มีประสบการณ์ฉะนั้นผมขออนุญาตไม่ออกตัวนะครับแล้วก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะ มีประสบการณ์ไม่เยอะมาพูดมันก็เหมือนคนขี้โม้อะครับมันเหมือนนั่งเทียนนะฉะนั้นเรื่องนี้ผมขออนุญาตปล่อยผ่านนะครับแต่ทุกคนมาร่วมพูดคุยกันได้หรือจะมาเล่าให้ผมฟังผมยินดีรับฟังเสมอครับสำหรับใครอยากเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ผมก็สามารถสมัคร member จะเข้ามาสมัครใน live stream ก็ได้หรือจะเข้ามาสมัครเลยก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลย หรือแค่มาเข้าดูไลฟ์กันเนี่ยผมก็มีความสุขมากแล้วครับเหมือนได้คุยกับเพื่อนๆเล่นเกมแล้วก็มีคนนั่งคุยกันเป็นเพื่อนกันนะครับ และใครในดิสอยากได้ผู้ฆ่าหมีด้วยมือเปล่า คุณไปทำแบบผมมา แล้วคุณก็ขึ้นรูปใน HoYoLAB ลงใน Discord ด้วยนะครับ พอคุณลงเสร็จเรียบร้อยคุณแท็กตามผมเลย เดี๋ยวผมจะไปใส่ยศผู้ฆ่าหมีด้วยมือเปล่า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 ให้คุณเองนะครับ ยศไม่มีอะไรนะ เหมือนใส่ให้ดูว่าคนนั้นมีpassion ในการเล่นในรูปแบบไหนอะไรแบบเนี้ย หรือใครชอบทำ damage showcase ก็สามารถมาทำได้ครับ แล้วก็แท็กตามได้เลย ผมจะใส่ยศบากิให้คุณนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคน chonyun ไม่กาก อยากให้ tier A แต่เข้าใจทุกคนให้ B B ก็ได้วะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย